สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เสนอ ปวงประชาร่มเย็นเป็นสุข สืบเนื่องจากการที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้มีพระราชดำริให้ใช้ประโยชน์จากดาวเทียมทีออสในการสำรวจพื้นที่ และติดตามความก้าวหน้าของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สำนักงานกปร.จึงร่วมกับบริษัทล็อกซ์เล่จำกัดมหาชน พัฒนาระบบข้อมูลเพื่อสำรวจ ตรวจสอบพื้นที่ และติดตามความก้าวหน้าการพัฒนาของโครงการต่างๆ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศ์ทุกพระองค์เนี่ย จะได้มีการบรรจุไว้ให้คนเรียนรู้สามารถเข้ามาศึกษาได้ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นอันแรกนะครับ เป็นประโยชน์อันแรก ส่วนที่สองเนี่ย ก็เป็นเรื่องของการที่จะติดตามการทำงาน ในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เกิดขึ้นในแต่ละปีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาข้อขัดข้อง หรือสามารถจะดำเนินการด้านประชาสัมพันธ์ถึงผลสำเร็จต่างๆ ของโครงการได้ครับ
ท่านที่สนใจสามารถใช้งานได้ทางเว็บไซต์และโมบายแอปพลิเคชัน ทั้งในระบบ iOS และ Android เพียงพิมพ์คำว่า สำนักงานกปร. จะสามารถดูโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ซึ่งเป็นการสอดรับนโยบายศูนย์กลางแอปพลิเคชันภาครัฐอีกด้วย